กุ้มเว้ยติดต่อก็ไม่ได้ เฮ้ยหรือว่าคราวนี้เราจะเจ๊งจริงๆวะ
เจ๊ง อันนี้ somebody เจ๊งไอ้นัดกำลังจะเจ๊งเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหนี่นัทแกจะเดินไปเดินมาทำไมนักหนาเนี่ยฮะ นั่งเลยนั่งนั่งอ้าวถือไว้ด้วย ฉันจะได้เดินมั่ง
เอ้า อะไรเนี่ย
พี่ศักดิ์ศรี
เจ๊งจนบ้าเลยเว้ย
ทำไมไม่มาสักทีล่ะ
ได้ แล้วพี่จะเดินทำไมเนี่ย
ไอ้นัทอะก็ฉันก้มเนี่ย
นั่ง
ก้มเว้ย ติดต่อก็ไม่ได้ เฮ้ยหรือว่าคราวนี้เราจะเจ๊งจริงๆวะ
เจ๊ง อันนี้ somebody เจ๊งไอ้นัดกำลังจะเจ๊งเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเพลงเพลงนี้ไม่เพราะเปลี่ยนเพลงนะ
เอาเหรอ คิดเลยคิดเลยคิดเลยเอาเลยเอาเลย
ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่าเจ๊ง ถึงเวลาที่ต้องเจ๊งสักทีเอ้ย ยังไม่โดนยังไม่โดน
โตแล้ว
เอาโดนแล้วเหรออ๋อ
เฮ้ยพี่นัทลองเปลี่ยนเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักบ้างดิแบบ
ลองดูลองดู
ฮัลโหลสวัสดีกับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมเจ๊งกันหมด นี่ไงนี่ไงเพลงเนี้ยที่เขาเรียกว่าเพลงชินเจ๊ง
ชินจังโอ้โหนี่ ยายหวาน นี่ถ้าแกไม่เลิกพูดคำว่าเจ๊งนะฉันจะเตะให้เด้งเลย
เจ๊งเจ๊งแล้วดุ
พี่กำลังคิดอะไรอยู่หรอ
อ๋อคือพี่กำลังคิดว่า เงิน 20,000 บาทเนี่ย เยอะเหมือนกันนะ
ใช่เยอะมาก
เราสามารถนำไปใช้อย่างอื่นเนี่ยได้เยอะมากๆเลย เฮ้ยนัท ช่วยฉันคิดดิ 20,000 บาทนี่ทำอะไรดีเอาไปซื้อกางเกงยีนแล้วส่งออกนอกดีไหม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
งั้นเอาไปซื้อเสื้อยืดแล้วส่งออกนอกดีกว่าดีไหมพี่ส้มจี๊ดส้มเจ๊งส้มจี๊ด
เฮ้ยไม่ดีพี่นัทเดี๋ยวเกิดโดนโกงแล้วเจ๊งล่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อดีนะเนี่ยที่เรามีสติไม่งั้นคงโดนเจ๊งไปกันหมดแน่ๆเลย
นี่ค่ายนะนี่ผิดกฎหมายไหมวะ
ไม่ผิดพี่ เพราะตอนนี้ เขายังไม่มีกฎหมายห้ามฆ่าลิง
เคยได้ยินสำนวนไทยสำนวนหนึ่งป่ะ
อะไรหรอ
ที่เขาบอกว่า เขาเรียกอะไร โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่ลงทุนดีกว่าเดี๋ยวบ้าแล้วเจ๊ง
ไม่เจ๊งเว้ย
โอ้
คอยดูนะเดี๋ยวพี่ศักดิ์ศรีอ่ะต้องหอบเงินกลับมาให้พวกเราสองคนแน่นอน
เออใช่
แหม
มันหอบแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอพี่ศักดิ์ศรีหอบเงินมาแล้วเหรอ
พี่ชายฉันหอบเสื้อผ้านี่ออกจากบ้านหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เจ๊งเจ๊งเจ๊งน้องเคยเห็นเจ๊งหรือเปล่าเจ๊งมันน่ะตัวโตไม่เบา
โอ้ยน้องหวานน้องหวาน เราเลิกร้องเพลงน่ารักดีกว่ามาร้องเพลงแบบร็อกดีกว่าไหม
โอเคได้เอาพี่นัทลุยเลย
ช่วยเป็นคนหน้าตาดีที่ยังไม่โดนโกงได้ไหมให้ฉันได้มีโอกาสใช้เงิน
พี่นัท
อะไร
ไม่ตลกเลยนะพี่
ไม่จะมาโกรธทำไมก็เตือนแล้วไม่ฟังเองนี่
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอน5 โมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน